ກາບສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີ FC ທຸກທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເພັດ. ມື້ນີ້ກະຢູ່ປ່າເປັນມື້ທີສອງນະ. ຕອນເຊົ້ານີ້ກະວ່າຊິອອກໄປຫາຢູ່ຫາກິນຄືເກົ່າຫັ້ນລະ. ເປັນແນວໃດກະຕິດຕາມຮັບຊົມໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ວ່າເຊົ້າກະມີຈະເຊົ້າໄປເລີຍໄດ໋ ຕາເວັນກະເລີ່ມຈະຂຶ້ນລະ. ຂ້ອຍກະຕື່ນສວາຍໄດ້ຈັກໜ້ອຍ ແຕ່ທາງບ່າວປັນເພິ່ນອອກໄປແລ້ວໄດ໋. ແຕ່ຈັກເພິ່ນອອກໄປຕອນເລີ ຂ້ອຍກະບໍ່ຮູ້ເມີເລີຍ ເພາະວ່າຂຶ້ນມາມື້ວານນີ້ກະຂັບລົດ ແລ້ວກະໄປກ້ານອີກມື້ຄືນນີ້ ກະອ່ອນເພແຮງ ກະເລີຍຫຼັບແບບນານຕື່ນໄດ້ຈັກໜ້ອຍ. ມື້ຄືນນີ້ໄປກ້ານກະໄດ້ບ່າງໂຕໜຶ່ງ ບ່າງນ້ອຍ ບ່າງໃນນະ ກະມີນ້ອຍແຫຼະ ໂຕໃຫຍ່ໝົດ ໃຫຍ່ມາແລ້ວ. ມື້ຄືນນີ້ກະສະຫຼຸບແລ້ວກະບ່າວປັນກະນອນເຕັນ ຂ້ອຍກະນອນຢູ່ລົດໄຖ ກາງມຸ້ງນອນ. ຊິໄດ້ອອກໄປເລີຍບັດນີ້. ນົກເຂົານີ້ຮ້ອງຫຼາຍເດ້ ແຕ່ມັນຮ້ອງຢູ່ແບບຮົກແຮງນະ ເຮົາໄປເຊີມັນບໍ່ໄດ້ ທາງເຮົາກໍໄດ້. ມັນຮ້ອງຢູ່ໃນພຸ້ນ.
ค่อยออกมานี่นะ ยังมีพบเพิ่นเลยนะ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งต่อไปอีกว่าสิพบหรือไม่พบนะ ออกมาก็ได้ยินแต่เสียงนกอยู่ไกล แต่กระเหาะพี่เหลือก็ยังไม่ได้ยินเสียงมันนะ เมื่อกี้นี่ก็เจอฝูงไก่ป่า ไม่ได้จักโตซ้ำ มันเห็นค่อย พอดีว่ามันดีนแล้วมันบินขึ้นไหม บิทันมันซ้ำ แถวนี้นี่เป็นเขตด่านนะ ต้นไม้กับบิสูงไปเลย ต้นไม้ห่างพร้อม มันมีแม้นสัตว์แถวดงอันนี้นะ เรียบร้อยแล้วทุกคน นกกระตงโคกนะ เดี๋ยวไปหากัน จากสิเห็นหรือไม่เห็นนะ กี้นี่มันอยู่ไหมพูดนะ 2-3 โตเมื่อกี้นะไปเป็นหมู่เลย แปลนๆสับนิวาตี้หาไม่เห็น จะมีจะจื้อฮอดกกไม้ นกกระตงโคก ตัวแรกแหกหมานทุกคน คือทางเซตนี้นะมีท่านะ ค่อยมาเที่ยวก่อนนั้น ท่าจับ หมูหาก็ไปนะ นกนี่มันโทงหมูนะ นกเมื่อกี้นี่ก็ตกไปตัวนึงทุกคน เดี๋ยวไปหากันนะ นกเจาะโกนนะอันนี้นะ หมูป่าแถวนี้โคตรหลายเลยทุกคน แล่นตามทางได้อันนี้ได้ ความมาเบิงนี้นะ เริ่มสายแล้วก็ นกก็เริ่มเงียบแล้วได้ มีสุฮ้องปะเลย กะเหาะกะสรุปแล้วกะบิทันมันซ้ำ มันฮ้องไปเรื่อยๆนะ ค่อยสะเลาฟดเมื่อกี้นี่มันก็เลยฮ้อง เดี๋ยววันนี้กะสิได้ลัดตุยมาเซอร์บอนก่อน ย่างเลาะตามตุยนี่เดี๋ยวเป็นแนวเลอกะลุ้นไปเบิ่งนำกันว่าสิพบหรือมีพบนะ แต่โอกาสพบก็น่าจะมีน้อย เพราะว่า มันเริ่มสายแล้ว ลมพร้อมมื้อนี้กะ ลมคือมื้อวานนี้เลย มาเที่ยวนี้นี่ น่าจะได้พอจะได้อยู่ได้กินแต่ละมื้อก็ไปจัก เพราะว่ามื้อนี้ก็หาก็ได้ นก สองโตกับกระเล่นน้อยตัวนึง ลงเฮินไปถือมือบ่ คือพี่พอได้พี่เลิกอะ ลมแห้งขนาดเลยมื้อนี้นะ นี่ก็เคยฮอดบอนอยู่บอนเศร้าละ เอาพักอยู่เซิงนี้นะ มากระบกปีนี้หลายขนาด แต่มันทันร้อนยามนี้นะ ควันกลุ่มเกอ ทางทีมงานน่าจะมาแล้วละ เดี๋ยวลุ้นเฮาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิมานหรือมีมาน
โอ้เต็มโหดเลยเขาอ่ะ
เต็มโหดเลย หากมาคือเดียวว่าจักอะ
เออ
โอ้โหหมานอยู่วะ
แตงเหาะตัวนึง
กระเหาะตัวหนึง มันกระบกอย่าล่นเสียโหเลย พักก็อยู่คือต้นมันกระบกใหญ่ เอาฮดก็เล่นมื้อนี้
ก็เล่นก็เห็นอยู่นี่ใช้ก็เห็นยิ่ง
รวมเลยก็สิได้ประมาณนี้แหละ อันนี้บางไปก้านมาเมื่อคืนนี่ อันนี้ก็เหาะทางบ่ป่านเพิ่นได้ เขาก็หากะนึงนะ เขาเย็นหลายอยู่ใครดอกสุกไว้อยู่ดอก จะเห็นกกไห้นกห้าวแซ่ๆนะกะเหาะทางนกคือละคักเนาะ <laughs> นั่งอยู่กัน
ก็ฮะกกอันนั้นมันมีเฮาไหมจ๊ะ
ไม่ได้ไปใช่ไหมเห็นมาให้ดิบก็เลยไป
หมูหลายหรือหมูเนาะทางกันเนาะ ความทางหนองผีเลาะความลงทางผีนะ ห้อยตามห้องนะความไปความมาอยู่
เขาก็น่าจะสุกแล้วล่ะ ข้าวเย็นเปื่อยแล้ว นี่ก็สิได้ปิ้งสำลาเอาไว้ได้ ส่วนที่เฮ็ดกินก็กระเหาะมื้อนี้นะ ทางบ่าวปานเพิ่นโคอยู่ ส่วนกระเหาะนี่ก็ทางบ่าวปานเพิ่นโคเอาได้ โคหรือว่าแกงนี่แหละ โอ้ หอมเป็นตากินแท้บัดนี้
เอ้ย บุกบาดนี่
ของกินกะพร้อมนะ โคกระเหาะทุกคน มากินข้าวเช้านำเดียวบัดนี้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มนี่กะ มื้อนี้นี่น่าจะได้ย้ายบ่อนนะ สุดยอดเลยแหละ โคกระเหาะ โหขนาดเลย ผักก็มีน้อย ผักโบ้นี่ นั่งกินข้าวนี่กะเซ็งขนาด หมากกะบกกะหล่นปุกปักปุกปักอยู่ จากมื้อเริ่มหมากกะบกละหล่นเสือโหนะ หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้หาพักผ่อนก่อนจักหน่อย เดี๋ยวหลังจากที่เฮาพักผ่อนก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของ เตรียมโตย้ายบ่อนย้ายที่พักบัดนี้นะ เพราะว่าอยู่บ่อนนี้กะมันอยู่แคมป์ด่าน กะมีมานไปเลย ไปหาอยู่หากินกะเยอะแยะเด้ บัดนี้กะสิได้ย้ายยับลงไปอยู่บ่อนดงใหญ่ เดี๋ยวเป็นแนวเลอกะสิมานหรือมีมานกะถ้าลุ้นติดตามในคลิปหน้าเลย สำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอท้ายให้ทุกท่านเบิ่งส่ำนี้ก่อน กะขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตาม และกะฮับชมเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเพชร เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่